สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ครับงานบ่าวโชคมื้อนี้ก็มาต่อเติมฝั่งนี้ครับ ก็เหลือมุงน้อยเดียวพี่น้องเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งสาวเขียวครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะครับมื้อนี้ ก็บ่อยู่ซื่อๆหรอกครับ บ่าวโชคเฮ็ดกระท่อมสาวเขียวก็มาเฮ็ดอันนี้ครับมาเอาหญ้า ครับหม่องนี้ก็จะปลูกข้าวโพดครับแล้วก็มี มะละกอนะครับ บักฮุ่งครับผม ก็มาเอาหญ้าจักหน่อยครับ เมื่อนั้นบ่าวโชคก็เอามานะครับมาเอาหญ้าฮอด เครื่องนึงแล้วนะครับ ก็จะสุดแล้วนะครับ มื้อนี้สาวเขียวก็เลยมาเฮ็ดให้มันแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
โอปัวเพิ่นปลูกข้าวโพดไว้มาเอาหญ้าให้เพิ่น
ครับโอปอปลูกไว้ครับ บักฮุ่งก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับผม ก็น่าจะซัดจักหน่อยครับบัดนี้ สำหรับบักฮุ่ง ครับบักฮุ่งก็ปลูกไว้เป็นระยะครับ3 เมตร อันนี้ครับประมาณ3 เมตรปลูกไว้เป็นระยะครับ ข้าวโพดก็น่าจะได้กินอยู่ครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ส่งเขียวขึ้นมาจังหน่อยครับ ต้นใดได้กินก็โอเคนะครับต้นใดบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังครับ
เอาหญ้าให้จักหน่อยค่ะได้กิน
ครับก็มาถ่าย เก็บภาพบรรยากาศนะครับช่วงแลงๆการเฮ็ดงานอยู่ในสวนของบ่าวโชคสาวเขียวนะครับ บ่าวโชคก็ต้องไปเฮ็ดกระท่อมต่ออีกครับก็น่าจะแล้วอยู่หรอกครับมื้อนี้ แล้วมื้อนี้ก็จะได้เทปูนครับ บ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อครับสำหรับปูนก็ต้องสั่งปูนเพิ่นมาก่อน สั่งหินทราย ปูนครับผม งบประมาณก็บ่น่าจะเกิน 5,000 ครับ ประมาณ ครับเอาหญ้า
หญ้าหลายพี่น้องปราบบ่ตายเป็น
ครับหญ้าหลายครับ หญ้าหลายแห้ง ครับก็สำหรับกล้วยบ่าวโชคก็ตอนนี้ก็นี่ครับต้นนี้คือ ที่บ่าวโชคดูแลเองนะครับต้นแรกนะครับพี่น้อง ต้นแรกที่ดูแลเอง ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับก็เบิ่งว่าเพิ่นจะได้จักเครือนะครับ
ไปจังหวี
โอ้ เบิ่งแล้วจะว่าได้ ก็เบิ่งว่าจะได้จักหวีพี่น้องตอนนี้ก็
ออกสามหวีแล้วจ้า
4ครับทั้งล่าง4ตอนนี้เห็นแล้ว3ครับ อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับ ตอนนี้ก็มีอยู่3หวี4ข้างล่างครับบ่าวโชคว่า ขอ7กับ8นะครับได้9ก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าดีครับผม ตัวใดก็ดีเบิดพี่น้องเลย ว่าแต่ได้นะครับว่าแต่ออกเครือก็ดีใจแล้วครับ
เจ้าดีเราจะไม่เห็น
ครับก็หลังจากที่ เฮ็ดงานแล้วนะครับเฮ็ดกระท่อม
ที่เตะเพื่อนโชค
เอาหญ้าแล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดหน่อไม้หน่อนี่พี่น้อง เป็นยังไงครับ ให้สาวเขียวเราโชว์สเต็ปจังหน่อย เอาออกเลย อันนี้ครับลุ้นกันพี่น้อง โอ้โห มาตรฐานครับ หน่อนี่ใหญ่ครับผม เอาตำๆเลยสาวเขียว
เด้
แมน แท่งเขาบ่ละเดี๋ยว <laughs> จึ๊บโอ้ยยับขึ้นอีกก็ได้ เอาคมมาทั้งบีก่อนแท่งเข้าไปแล้วก็ปาดมาบีก่อน อันนี้ครับพี่น้อง นั่นละ แท่งไหม เอา <laughs> เป็นสองคมเลยครับ ระวังถือนอนนั่นเนี่ย โอ้ยนอ เอาตั้งท่าดีๆก่อนครับพี่น้อง
มันประชานอนี่น้ำจ้ะติดนอนี่น้ำ
เราลองปาดเบิ่งพี่น้อง ครับผม หักเลย ของสั้นละ โอ้พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
น้องงามๆใหญ่บ่ยาวบ่ปานใด
งามอ่อนๆจ้ะ
โอ้ยาวอยู่พี่น้อง อันนี้ครับนอหนึ่งอีกนอหนึ่งอาจจะตัดครับมื้อนี้ อันนี้ครับพี่น้อง นอนี่ก็คาดว่าพอแล้วนะครับ เปิดค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดวืบเบาโชคต่อถุงพี่น้อง เอาละเอาตัดเลยบ่เป็นหยังนี่ล่ะตัดตำได้ก็อ่อนเบิด ตัดตำๆเลยนอนี่เพราะว่านอพอดีครับประมาณฟุตหนึ่ง ก็จะตัดตำๆเลยพี่น้อง สาวเขียวเราตัด ปึ๊บนั่นละโอ้ คือนอนี่ทรงคืออยู่ได้หรอ การตัดเป็น แท่งเอาไว้ทะลุเลย แท่งอีก แท่งกลางๆเลยไหม แท่งอีก นั่นละ
ถ้าตัวนี้เด้ไปยังโฉกหมุนไปยากได้น่ะ
เอามาทั้งพี่ป่ะเนี่ยปาดเลยป่ะเนี่ย โอเคพี่น้อง ป้อนบ่ล่ะ นอนนี่ประมาณโลนึงแหละครับพี่น้อง นี่ครับ
จ้ะ
สวยๆครับพี่น้อง ป้านอนนี่คืออ้วนแท้ทรงอ้วนอ่ะสองนอมัน เคียงใส่กันดู นี่ครับพี่น้อง
จ้ะ
สองนองามๆพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะ ไปก่อพุ่นต่อพี่น้อง ครับไผ่เบาโชคกับช่ำไม่หลายอยู่ครับนี่ครับกำลังแตกยอดครับนี่ครับ
นอใดพระยาโชค
ติดเบิดแล้วนอเขียวๆพอนะ
นี่เด้
เดี๋ยวเบาโชคจะ ตัด เดี๋ยวเบาโชคจะเปิด นี่ครับนอนี่คือใส่คุครับผม กับเบิ้งว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง มาเปิดเอาทีละ <laughs> มาเปิดครับ นอนี่ก็โอ้นี่ครับพี่น้อง ใส่คุก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับบ่าวโชคใส่คุครับ
นี่
ใส่คุงุ่มนี่ก็ได้คือกัน อ้วนดีปะอู้ระวังนะสาวเขียวนี่ทั้งในอีกนอนหนึ่งนี่ โอ้เอาคู่งุ่มไปต่อเลยพี่น้อง
นอน้อยพร้อมแต่
แมน
ตัดเราได้ป่ะ
ตัดเลย ตำผลหรือเปล่า เอาขึ้นอีกขึ้นอีกมันแข็งพอนะ เอาขึ้นอีก เอาละประมาณนั้นละ เอาโอ้ นะครับอ่อนๆเลยพี่น้อง เฉือนเอาเด้อบัดนี้เด้อระวังถือกนอนน้ำ ครับ ให้สาวเขียวเราตัดล่องมึงพี่น้อง ระวังเด้อระวังเด้อ เอาเฉือนเฉือนเฉือน เฉือนเอา นั่นละ ค่อยๆ เอาละพี่น้อง นอใหญ่ๆครับ กะน้อยแต่ว่าคือตันดีครับข้างล่างนี่ช่วงล่างนี่สุดยอดครับพี่น้องนี่ครับ วันดีบ่
อ่อนจ้ะ
ครับประมาณโลหนึ่งได้นะครับครับผม กะเบิดไปแล้วนะครับที่บ่าวโชคทำการ คุ้มไว้นะครับ ทำการคุ้มไว้กับเบิดแล้วครับ ตัวนี้บ่ได้คุ้มครับก็จะเป็นแบบนี้ครับมือนี้ก็จะตัดไปเลยครับ สำหรับนอนี่ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนพี่น้อง อืบวายคือเป็นจังซี่
เป็นตาเต้าหันนอนตาเต้า
นอนนี่เป็นตาเตาเนาะตาเตากันเอาเลยไปหยังซะนะตัดออกเลย
เห็นยัง ฮะ
จะใหญ่อยู่บ่ล่ะ
เห็นยังกัน
แม่นส่งสีเหี่ยวอยู่
อันนี้เอาบ่เนี่ย
เอาตัดเลย
อัน นี้สิเป็นสีธรรมชาติด้วยจ้ะ
ครับตัวนี้จะเป็นแบบ
มันสีบ่ได้คุ้มจ้ะ
ธรรมชาติเลย เอามองเขียวๆเหรอเขียวนั่นละนั่นละ
เนี่ย
นั่นละ ตัวนี้จะเป็นเขียวที่เฮาปล่อยแบบตามธรรมชาติพี่น้อง
หมดเด้พญาโศก
โอ้หมด มาเดี๋ยวสิตัดให้ โอ้ได้แล้ว โอเคพี่น้อง เป็นคือในอยู่ป่าเนาะหาเอาเลย
หมด
นี่ครับนอแบบนี้ก็ได้ครับเป็นนอที่ แบบธรรมชาติเลยพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติเลย
เนี่ยบ่ได้คุ้มจ้ะจะเป็นสีนี่
ยายเพิ่นกับมาลุ่นน้ำ <laughs> ยายเปิดเบิ่งได้ละยายเป็นยังไงใส่แกบดำ นี่ครับใส่แกบดำ
เรื่องหลายเด้พญาโชคน่ะ
ฮะ
เรื่องหลายเด้
นอหลายหลายครับ โอ
ท่านไง้
เอาใช้ได้ใช้ได้แต่ตามความรู้สึกผมว่าใส่แกบดิบดีกว่าครับแกบเหลืองๆเนาะครับเนาะ ใส่แกบดำผมว่ารู้สึกหน่อไม้จะขึ้นซ่าครับ ก็ยังน้อยอยู่ครับเพิ่งงุ้มนะครับเพิ่งความใบ ก็เกิดหลายพี่น้อง
ฮะ ไปเด้เนาะเสือเนาะ
นี่ครับพี่น้องนอเขียวนอหนึ่ง กับไผ่เบาโศกตัดไว้กับเกะกะหน่อยหนึงพี่น้อง
เด็กคุ้ม
เกะกะนิดนึง เบาโศกล่อให้ ไอ้ใบล้นเบิดก่อนครับ กับพี่น้องที่สร้างไว้ก็ตามคิวครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ฤดูหน่อไม้ออกนะครับเพิ่งออกก็ เบาโชคจะทยอยเก็บนี่แหละครับเทื่อละหาหกนอแบบนี้ครับเป็นชุดๆไปแล้วครับเบาโชคอาจจะหนึ่ง ใส่ถุงส่งให้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง
นี่จ้ะ
สวยงามครับ ยายเราก็ อยากลุ่นน้ำครับ ยายเราก็ย่างบ่ค่อยไหวดอกครับเป็นเราย่างบ่ค่อยดีขาบ่ค่อยดีแต่เราก็อยากมา เราอยากมาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง นอนี่ก็จะตัดไปเลยครับปาด เฮิรนว่า ช่วงล่างนี่สุดยอดครับพี่น้อง
ต้นขั้นนี่ก็งามนี่แหละจ้ะต้นไม้นี่ก็งามเนาะ
ครับ ขึ้นไม้นี่ก็หลายครับนี่ครับ ขึ้นไม้ใส่สีของโลกพี่น้องพอเห็นสีเขียวนั่นละ
นี่จ้ะ
เอาทางในก็มีตัวนี้นี่เด้
อันนี้ตาเต้าเนี่ย
ตาเตาก็น่าจะใหญ่อยู่เอา นั่นละโอ้เริ่มเก่งแล้วตัวนี้ ได้หลายโลอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่
หนึ่งสองเต่าคนเด้อพญาโศกไปอยู่ท่าน
ครับ เอาจะได้เอาซึ่งมาหนึ่งแล้วครับ ครับการเฮ็ดหน่อไม้ถุงก็ธรรมดานะครับ พี่น้องก็ต้องใส่ถุงหนึ่งนะครับ เพราะว่า จะบ่ให้เพิ่นมีอากาศเข้านะครับ ถ้าอากาศเข้าหน่อไม้จะเก็บบ่ได้โดนนะครับหน่อไม้จะเสียครับ จะเสียเร็ว ปาดเอา
ฮะ
ปาดเอานั่นแหละเฉือนเลยเฉือนจิดๆเลย
เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง สวยๆครับ สวยๆงามๆใหญ่จนสาวเขียวเพิ่น
จัดไปด้วย
นะ
ได้ละ
อ่าฮะ
ค่าตัวนี้ได้อันนี้
เอาโอ้เสียดายแท้ตอนนั้นตอนทั้งในชิ้นทั้งใน
จ้ะ
เอาครับงามๆครับพี่น้องโอ้คักคัก สวยๆครับพี่น้องครับพี่น้อง มีแต่นองงามๆครับเนี่ย ครับก็ได้ทั้งหมด 3 4 5 6 6นอครับพี่น้องครับ6นอสวยๆ ก็มีแต่นองามๆครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับนอสวยๆครับ6นอ ผมว่าสั่นก็ดีครับสั่นนี่คือน้ำหนักจะ บ่เสียน้ำหนักไปที่เวลาเขาปอกหลายครับ แบบนี้ก็ดีครับเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าข้างล่างก็ได้คือกัน แต่ว่าก็ต้องมาตรวจสอบว่าคอตรงนี้นะครับ แข็งหรือเปล่า ถ้าคอแข็งเขาก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดตรงคอออก แต่ถ้าคออ่อนก็คือว่าได้เบิดครับ แบบนี้ก็ดีครับ ก็ดีแตกต่างคนละอย่างนะครับ แบบนี้ก็ดีครับเนี่ย ข้างล่างนี่ แบบอ้วนๆเลยครับ แบบสวยงามครับ ครับแบตก็จะเบิดแล้วครับพี่น้องครับจะแบตเหลืออยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการถ่าย บ่าวโชคคลิปนี้บ่าวโชคขอขอบคุณพี่ๆน้องๆครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม
ใช่ไหมเอาแบบไงแก้มไป
ให้กำลังใจ เดี๋ยวให้สาวเขียวมาลาพี่ลาน้องนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปฝานนะครับ ปอกแล้วก็ฝานแล้วก็หนึ่งครับผม ก็ส่งตามออเดอร์นะครับก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะครับที่สั่งมาครับผมขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับไปแล้วครับพี่น้อง อึ๊บ เอาโทรศัพท์เจ้า <laughs> อยู่ในน้ำเนี่ย